ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ความเป็นมาสุดขลังพระเก่าหายาก หลวงพ่อจุก เมืองลพบุรี ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับเมืองลพบุรีนั้นเรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีโบราณสถานและวัตถุโบราณอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีกลุ่มพระเก่าหลายกลุ่มและมีพระเครื่องเก่าๆอีกมากมาย ซึ่งบางรุ่นก็น่าจะมีอายุนับร้อยปี รวมถึงพระดังอย่างพระร่วงยืนหลังร่างปืน และพระหูยาน รวมไปถึงพระหน้าปรกกู่วัดปืนและอื่นอีกมากมาย ที่ได้เคยขุดพบมาเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งหลวงพ่อจุกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพระเก่าและเป็นของล้ำค่าแห่งเมืองลพบุรีที่มีอายุไม่ต่ำกว่า แปดร้อย ปีเช่นกัน ได้มีการขุดพบเมื่อหลายปีก่อน ไปจนจังหวัดลพบุรีบริเวณกู่พระเก่าและเจดีย์เก่า ซึ่งพุทธลักษณะขององค์พระนั้นค่อนข้างมีความสมส่วน มีความงดงามและมีความโดดเด่นทางพุทธศิลปะอย่างมาก มีความคล้ายกับพระพุทธรูปที่มีพุทธศิลป์แบบลังกา และเห็นได้ชัดว่ามีความแปลกอันแตกต่างออกไปจากพระสกุลลพบุรี เนื่องมาจากในสมัยโบราณนั้น ประเทศไทยหรือสยามประเทศของเรานั้นค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับเมืองลังกาทางด้านศาสนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เมื่อถึงยุคพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ลัทธิหินยานแบบลังกาวงศ์ของศาสนาพุทธก็ได้มีการเผยแพร่อย่างกว้างขวาง ณ สยามประเทศของเรารวมไปถึงได้มีการได้ส่งให้พระภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยเข้าร่วมศึกษาพระธรรมาวินัย และเข้าถึงอย่างท่องแท้ ณ กรุงลังกา อีกทั้งยังได้มีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นชาวลังกาให้เข้ามาในประเทศไทย ซึ่งในจังหวัดลพบุรีในขณะนั้น ได้เป็นที่ตั้งของวัดลังกาอยู่สองแห่ง ซึ่งก็คือ วัดสิงหนและวัดลังกา แต่มาถึงในยุคนี้วัดดังกล่าวได้สูญสิ้นไปหมดแล้ว และไม่หลงเหลือแม้กระทั่ง ซากปรักหักพัง รวมไปถึงในจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ จะรายล้อมไปด้วยพุทธศิลปะที่มีความเป็นศิลปะแบบลังกาอย่างมาก เนื่องจากได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่ในสมัยโบราณนั่นเอง และพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยในทุกๆพระองค์นั้น ก็ได้ทรงเป็นพุทธศาสนูปถัมภกอย่างแท้จริง และมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเสมอมา จึงมีการสันนิษฐานว่าพระหลวงพ่อจุกนั้นอาจจะเป็นการสร้างขึ้นโดยพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นชาวลังกา ซึ่งในขณะนั้นเอง ได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาและอบรมสั่งสอนประชาชนทางด้านศาสนาในประเทศไทย ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นชาวลังกานั้นเป็นพระฝ่ายอรัญญวาสซึ่งมีความแก่กล้าทางด้านพุทธาคมและเคร่งครัดในพระธรรมวินัย รวมไปถึงวิปัสสนาธุระอย่างมาก จึงทำให้ใครหลายคนต่างศรัทธา และค่อนข้างยอมรับและพ่อจุกอย่างมาก อีกทั้งเชื่อกันว่ามีพุทธคุณที่เข้มขลังและโดดเด่นในทุกๆด้านเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเรื่องมหาอุดและคงกระพันชาตรี สำหรับพระเครื่องหลวงพ่อจุกนี้เป็นพระเนื้อดินที่มีความงดงามสมส่วนและโดดเด่นมีความเป็นเนื้อชิ้นค่อนข้างน้อย มีขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า เซนติเมตร และมีความกว้างของฐานอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร เป็นพระพิมพ์ในลักษณะแบบครึ่งซีก แต่ก็เป็นพระที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ไม่น้อยหากเทียบกับพระเครื่องรุ่นเก่าๆอื่นๆ องค์พระนั้นจะอยู่ในอริยบทประทับนั่งและแสดงปางสมาธิขัดลาภ ทางด้านเหนือของบัลลังก์ฐานเขียงนั้นจะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีฐานค่อนข้างสูงและมีฐานค่อนข้างเตี้ย ในลักษณะของพระเกศนั้นมีลักษณะคล้ายกับจุกหรือที่ใครหลายคนมักจะชอบพูดกันว่าจิ้มป้านใหญ่ ซึ่งสิ่งนี้คือ เอกลักษณ์ที่สำคัญที่ได้มีการนำมาขนานนามถึงองค์พระนี้ อีกทั้งเรายังสามารถมองเห็นได้ถึงรายละเอียดต่างๆที่ชัดเจน ซึ่งน่าแปลกว่ามีอายุที่ค่อนข้างเก่าแก่มาก นับหลายร้อยปี แต่ก็ยังคงความชัดเจน ซึ่งน่าแปลกว่ามีอายุที่ค่อนข้างเก่าแก่มากนับหลายร้อยปี แต่ก็ยัง คงความชัดและคม เข้มไม่เห็นอยู่ เราจะมองเห็นถึงพระโอษฐ์ พระนาสิก และพระเนตร รวมไปถึงพระกันที่ยาวจรดไปจนถึงพระอังสา ซึ่งสิ่งต่างๆของพระองค์เครื่องนี้ ต้องขอบอกเลยว่ามีพุทธศิลปะที่มีความเป็นลังกาให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ทางด้านพุทธคุณ มีความเข้มแข็งในแทบทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมีความโดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดและเชื่อกันว่าหากมีไว้ในครอบครองจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูผู้ปองร้าย เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ